โอ้ปลาอย่างนั้น
ปลาซิว
ฮะ
ปลาซิว
ผู้ใดสั่งสิ
เราออกมาให้ซื่อ
โอ้ คุณพาน่า
ปลาซิว
มกแล้ว
ปลา แล้วก็ตำเครื่องปรุงแล้วเขา หัวหอมกระเทียม ตะไคร้ การเฮ็ดแนวกิน ประเภทอาหารอีสานประเภทหมกนี่อย่าลืมตะไคร้ หัวหอม กระเทียม แล้วก็ ผักชีสดผักชีลาว ผักชีลาวแล้วก็ผักอีตูอย่าลืมค่ะ แล้วก็ต้นหอมล้วนแล้วแต่ปลูกไว้อยู่หลังบ้าน คนคนคนเข้ากันซะก่อนปรุงรส ปรุงรส สิหมกหม้อก็ได้แต่ว่ามื้อนี้ วันนี้ครูยายสมจะหมกใส่ใบตองเพราะว่าใบตองมันสิเฮ็ดให้ มีความหอมแล้วก็มันก็สิ น้ำข้าวน้ำหยังมันก็สิย่อยออกไป มันก็เลยสิเฮ็ดให้มันหอมกว่าธรรมดาเด้อหมกปลาซิวแก้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะเอาใส่ใบตองไปหมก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  เดี๋ยวก็ไปตั้งไฟนะจ๊ะ เอามาตุ่มใส่ใบตอง ใบตองก็ต้องเฮ็ดกล้วยกันเด้ เป็นหยังค่อยหมกใส่ใบตอง มันหอม ภูมิปัญญาของท้องถิ่นใบตองก็ใส่ใบตอง ใส่ใบตองกล้วย ใช้ใบตองกล้วยน้ำว้าเด้อเวลาหมกนะ ใบตองกล้วยอื่นมันก็สิบ่หอม ใบตองกล้วยน้ำว้าปลูกอยู่หลังบ้าน หมกก็จอดแกะแจกก็จะไปตั้งไฟ เรียบร้อย หมกบ่งามดอกเพราะว่าหมกกิน ไปตั้งไฟ ค่ะ ตุ่มไปเลยค่ะ ใบตองก็ใส่สองชั้น ใบตองก็ใช้สองชั้น ตั้งแต่กี้ตั้งแต่บ่ทันได้ เกษียณอายุราชการบ่มีเวลาเฮ็ดจั่งซี้ อันนี้เกษียณอายุราชการแล้วมันมีเวลาเยอะ เราก็เลยทำเอง ปรุงเองไปเก็บผัก ไปเก็บผักก็ไปอยู่ในสวนใบตองก็อยู่ในสวนผักอีตู ผักหอมก็อยู่ในสวนปลาซิว อยู่ในน้ำ หมกใส่ไฟไว้อีกสักครู่ ไฟกะไฟถ่านเฮานี่ล่ะแต่ว่าคันมันแก่หลายคันมันไฟมันแห้งหลายเฮากะใส่ขี้เถ้า ใส่ขี้เถ้ามากบนี่ไหมมื้อนี้หมกได้ประมาณ1 2 3 4 5 6 7โอ้โห รอดูนะคะปลาซิวแก้วครูยายสมมันจะเป็นยังไง ดูผลงานจะเป็นยังไง แอนแอนแอนมันสุกหรือเปล่า โอ้โห เห็นบ่ค่ะเห็นอายบ่ หอมห่วยห่วยหอมบ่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  หอมบ่ค่ะ หอมไหม หอมออกจอบ่ มามามากินด้วยกันกินด้วยกัน หมกปลาซิวแก้วหมกใส่ใบตองมันหอม